ก็อันดับแรกเลยมันก็คงเริ่มจาก ผมเรียนมาทางด้าน ก่อสร้างและโยธา ในตอนที่เรียนแล้วก็ตอนที่จบมาแล้วเนี่ยก็ มันก็เป็นความฝัน ของ ลูกผู้ชายคนหนึ่งนะที่อยากจะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากเป็นผู้ประกอบการ แต่ว่าด้วยสถานะของครอบครัว มันก็ไม่เอื้อที่เราจะเรียนจบมาแล้วเป็นผู้ประกอบการเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากการที่ไปหาประสบการณ์ในการทำงาน ก็ไปเป็น ผู้ควบคุมงานก่อสร้างนะครับ ไปเป็นพนักงานเขียนแบบ มาทำงานขายบ้าน ซึ่งเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่ระยะหนึ่งซึ่งในช่วงที่ ได้มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับงานขายเนี่ย มีโอกาสพบปะลูกค้า แต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ เป็นสิ่งที่เรา ได้มาโดยบังเอิญก็คือภายในออฟฟิศเนี่ยของสำนักงานเขาจะมีหนังสือพิมพ์ธุรกิจในสมัยนั้นซึ่งเป็นรายสัปดาห์แล้วตอนหลังก็เป็นราย3วัน ช่วงที่ว่างเราก็ไปหยิบมาอ่าน พออ่านไปมันก็ เริ่มต้นอาจจะแวดวงอสังหา ก็ได้เรียนรู้หรือได้เข้าใจธุรกิจอสังหาธุรกิจก่อสร้าง พออ่านหมดแล้วไม่มีอะไรอ่านหนังสือพิมพ์ธุรกิจมันจะแบ่งเป็น section ก็จะมีเศรษฐกิจการเมือง ยานยนต์ไฟแนนซ์ธนาคาร ก็เลยอ่านไปทั้งหมดก็สนุกดีพอดีเป็นคนชอบอ่าน อ่านไปเรื่อยๆสนุกใช่ไหม สุดท้าย เอ๊ะไม่เห็นมีใครอ่านเลยในออฟฟิศแขวนเสร็จครบวันเขาก็เอาลง ก็เลยขอทางหัวหน้าว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยขอเอากลับไปอ่านต่อที่บ้านได้ไหมเขาก็บอกเอาไปเลย ผมก็เลยได้หนังสือ ธุรกิจเนี่ยกลับมาอ่านบ้านทุกวัน ในประโยชน์ที่มันได้ก็คือว่าเวลาไปพบปะลูกค้าเนี่ย เขาอยู่ในอาชีพอื่นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ในอาชีพก่อสร้างหรือว่าอสังหาสมมติว่าเขาอยู่ในอาชีพยานยนต์หรือธนาคาร พอเรารู้ปุ๊บเราก็มีความรู้จากการอ่านก็ได้คุยกับเขามันทำให้เราสามารถคุยกับลูกค้าของเราเนี่ยได้ smooth ขึ้นลูกค้าก็อยากจะเล่าเรื่องของเขาเราก็มีคำถามที่เราสงสัย ทำให้ช่วยการขายเนี่ยง่ายขึ้นทีนี้ประสบการณ์ในการขายมันก็เริ่มสั่งสม เรื่องของการควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างเราก็มีความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่ง ความฝันที่เราอยากได้ หรืออยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็มีโอกาสเข้ามาผู้ใหญ่ก็ให้งานมาทำให้งาน บ้านนะอยากสร้างบ้านให้เราได้เริ่มต้นทำนะในขนาดย่อมๆไม่ได้ใหญ่มาก เราก็เลยได้มีโอกาสทำงานนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น แล้วในส่วนของธุรกิจรับสร้างบ้านเมื่อเราเห็นว่าเรา ทำได้ ก็เริ่มมีการจดทะเบียนนะ เราจดทะเบียนในนามห้างหุ้นส่วนจำกัด ก็จะเห็นว่าชื่อของเราก็คือบริษัทปทุมดีไซน์ดีเวล็อปเนี่ย มันเกิดจากการที่เราย้ายถิ่นฐานมาอยู่ปทุมธานีเราก็ใช้ชื่อจังหวัดเนี่ย เป็นตัวเริ่มต้นก็ตั้งชื่อบริษัทขึ้นมานะครับปทุมดีไซน์ดีเวล็อปเนี่ยเริ่มเปิด ดำเนินการและจดทะเบียนเมื่อปี 2535 นั้นประสบการณ์ในการให้บริการสร้างบ้านเนี่ยก็ผ่านมาถึงปัจจุบันก็ 30 กว่าปีแล้ว ก็ ถ้าแยกออกเป็น2ส่วนคืออดีตกับปัจจุบันภาพที่เห็นชัดอย่างแรกเลยก็คือผู้บริโภคเนี่ย ในอดีตจะไม่รู้จัก บริษัทรับสร้างบ้าน หรือว่าไม่เห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างบริษัทรับสร้างบ้านกับผู้รับเหมารายย่อยทั่วไปอันที่สองก็คือเรื่องของ การให้บริการของบริษัทรับสร้างบ้านในอดีตเนี่ยก็จะแค่ ให้บริการเฉพาะกรุงเทพปริมณฑล แล้วก็ข้อที่3ก็คือดีไซน์หรือแบบบ้าน ถ้าในอดีตเนี่ยบริษัทรับสร้างบ้านที่มีก็จะ ไปก๊อปปี้หรือไปเลียนแบบบ้านที่เป็นของหมู่บ้านจัดสรร แต่ว่าถ้ามามองภาพในปัจจุบันความชัดเจนหรือความเข้าใจของผู้บริโภคเกี่ยวกับ บริษัทรับสร้างบ้านที่เป็นมืออาชีพมีมาตรฐานเนี่ย ก็เข้าใจมากขึ้นอันที่สองก็คือตลาดรับสร้างบ้านจากเดิมที่ผู้ประกอบการแข่งขันอยู่ในกรุงเทพมันก็เปลี่ยนมาเป็นทั่วประเทศ วันนี้ตลาดสร้างบ้านหรือธุรกิจสร้างบ้านเนี่ย ก็มีผู้ประกอบการเกิดขึ้นทั่วประเทศมีลูกค้ามีผู้บริโภคให้ความสนใจและก็ต้องการสร้างบ้านกับบริษัทสร้างบ้านเนี่ยทั่วประเทศ สุดท้ายก็คือเรื่องของดีไซน์หรือการให้บริการ ก็จะเห็นว่าบริษัทรับสร้างบ้านปัจจุบันมีการพัฒนาเรื่องพวกนี้ล้ำขึ้นไปอีกระดับหนึ่งหรือว่าไม่จำเป็นต้องไปก๊อปปี้แบบบ้านของบ้านจัดสรรแล้วรวมไปถึงการให้บริการก็จะไม่ได้แค่สร้างบ้านอย่างเดียวก็จะเป็นการให้บริการแบบ one stop service คือมีทั้งออกแบบสร้างบ้าน interior แล้วก็ landscape บริษัทชั้นนำหลายๆรายก็พัฒนาไปถึงขั้นนี้แล้ว แล้วก็มูลค่าของบ้านที่ก่อสร้างปัจจุบันถ้าเทียบกับอดีตก็แตกต่างกันเดี๋ยวนี้สร้างกันหลังละเป็น100 ล้านก็มี200 ล้านก็มีนั้นจะเห็นว่า ทั้งมูลค่า ที่มันเติบโต คุณค่าที่มันสร้างขึ้น นะครับโดยบริษัทรับสร้างบ้านกับอดีตเนี่ยมันก็มีความแตกต่างที่เห็นชัดเจนใน3ประเด็นหลักๆ หลักๆเนี่ยในการขยายธุรกิจหรือว่าการทำให้ธุรกิจมันเติบโตได้อย่างต่อเนื่องตลอดไปมันก็คงเป็นเรื่องของที่เราจะต้องดูแลเรื่องที่หนึ่งก็คือลูกค้า เราจะทำยังไงที่ลูกค้ามาใช้บริการแล้วเกิดความประทับใจกับสิ่งที่เขาได้รับความคุ้มค่า ทำให้เขาเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เรา อันที่สองก็เป็นเรื่องของทีมงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญจาก ประสบการณ์ของบริษัทที่หล่อหลอม แล้วก็เทรนนิ่งเขาแล้วก็สามารถที่จะทำงานในส่วนที่เขารับผิดชอบ ดูแลลูกค้าได้อย่างดีนะครับ ส่วนที่3ก็คงเป็นเรื่องของระบบ การจัดการและการปฏิบัติงานที่มีความชัดเจน สามารถที่จะศึกษา แล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะครับ ซึ่งบริษัทก็ต้องมีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะ สามส่วนนี้ มันจะทำให้บุคลากรของเราเนี่ยสามารถที่จะให้บริการลูกค้าได้และนั่นมันก็คง มีผลต่อไปถึงลูกค้า ที่เข้ามาใช้บริการทำให้เราเนี่ยสามารถยังคงยืนหยัดอยู่ได้ ส่วนฝ่ายบริหารหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่จะมองว่าอนาคตเทรนด์มันไปยังไงแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเรื่องนี้ อาจจะเป็นด้วยวิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับมองย้อนกลับไป20 ปีก่อน20 กว่าปีก่อนนะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทั่วโลกหรือในต่างประเทศเขา ตื่นตัวกันในเรื่องของภาวะโลกร้อน ซึ่ง ในประเทศไทยเองตอนนั้นก็ยัง ไม่ค่อยให้ความสำคัญผู้ประกอบการทั่วไป ใน ธุรกิจ segment ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ตื่นตัวเท่านะครับ PD House เองเนี่ยก็รับรู้เรื่องนี้แล้วก็มองว่าในอนาคตเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญ มันก็มีการหารือกันแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันว่า ไอ้เรื่องของโลกร้อนเรื่องของธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมพวกนี้ มันจะถูกดึงเข้ามาอยู่ในส่วนของ PD House ได้อย่างไรมันก็เลยเป็นที่มาว่า เรามีการวางแนวคิดในการสร้างบ้าน ทำอย่างไรเป็นบ้านที่ช่วยลดการใช้พลังงานเป็นมิตรหรือดูแลสิ่งแวดล้อมมากขึ้นใน 20 กว่าปีก่อนเนี่ยแนวคิดนี้เนี่ยถ้าเอามาใช้ในการดำเนินธุรกิจรับสร้างบ้านก็เรียกว่า เสียเปรียบเพราะว่าคือประเทศไทยยังมีทรัพยากรอยู่เยอะ มีวัสดุธรรมชาติที่จะนำมาใช้สร้างบ้านอยู่ในราคาที่ไม่แพงพอเรา ตัดสินใจว่าเราจะคีปเรื่อง สิ่งแวดล้อมเราจะคีปเรื่องประหยัดพลังงานเนี่ย เราก็ต้องมาออกแบบผลิตภัณฑ์หรือออกแบบบ้านวัสดุก่อสร้างต่างๆที่จะใช้เนี่ย ให้มาในทางนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่จะมาทำผนังเป็นวัสดุที่จะมาตกแต่งหรือเป็นวัสดุที่ทดแทนไม้เนี่ย มันเป็นวัสดุที่เกิดจากอุตสาหกรรมซึ่งมีราคาสูงกว่าวัสดุจากธรรมชาติยกตัวอย่างเช่น การใช้ไม้เทียมหรือไม้สังเคราะห์นะครับ ใน 20 ปีที่แล้วมันก็ราคาสูงกว่า ไม้ธรรมชาตินะครับ แต่ว่าด้วยความที่เทรนด์ใน อนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญและเราก็คิดว่าเราควรมีความรับผิดชอบ ในการดำเนินธุรกิจต่อสังคม เราก็เลยวางจุดยืนเรื่องสร้างบ้านที่ช่วยประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แม้ว่าเราจะเสียเปรียบในการแข่งขันเนื่องจากมีต้นทุนที่สูงกว่าเมื่อ 20 กว่าปีก่อนแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้มาก็คือเรื่องของจุดยืนข้อนี้นะครับแต่มันต้องเป็นการทำใจที่ ยากพอสมควรผมยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าเข้ามาใช้บริการแล้วบอกว่า ต้องการวัสดุก่อผนังที่เป็น อิฐมอญหรืออิฐแดง ในขณะที่ คุณสมบัติวัสดุที่ใช้ก่อผนังของ PD House เมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ยมันคือ คอนกรีตมวลเบาหรืออิฐมวลเบาซึ่งยังเป็นที่รู้จักของผู้บริโภคทั่วไปน้อยแล้วที่สำคัญราคาสูงกว่าลูกค้าหรือผู้ที่สนใจจะใช้บริการจากเราเนี่ยต้องการให้เราเปลี่ยนมาใช้อิฐมอญหรืออิฐ แดงเหมือนเดิมเนี่ย เราไม่สามารถให้บริการได้ งั้นถ้าเกิดถ้า จะใช้บริการเราก็ต้องเป็นอิฐมวลเบาเท่านั้นลูกค้าก็หนีไปใช้บริการกับที่อื่น เช่นการไม้บันไดก็ต้องเป็นไม้ มะค่าที่ดูหรูมีคุณค่านะครับ กับไม้เทียมหรือไม้ engineer wood อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นไม้จ้อย มองดูแล้วมันอาจจะมี คุณค่าไม่มากเท่านะครับแต่ในเรื่องความสวยงามก็คือไม่แตกต่าง แต่ลูกค้าเนี่ยคนผู้บริโภคทั่วไปก็มองว่า อยากได้ไม้ธรรมชาติแผ่นใหญ่ๆซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือยเรายิ่งอาจจะไปสนับสนุนให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่า บุกเข้าไปตัดไม้ในพื้นที่หวงห้ามอะไรเงี้ยถ้าลูกค้ามาติดต่อใช้บริการจากเราเราก็ แนะนำว่าให้ใช้ไม้อุตสาหกรรมลูกค้าปฏิเสธก็แปลว่ามี2ทางเลือกคือ1ถ้าอย่างนั้นลูกค้าต้องทำเอง กับ2ก็ต้องใช้บริการกับบริษัทอื่นซึ่งเราเจอกับประสบการณ์พวกนี้เนี่ย เยอะแล้วก็ลูกค้าจำนวนหนึ่ง ก็ปฏิเสธที่จะใช้บริการเราเพราะว่าเราเลือกที่จะใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด แต่ก็มีลูกค้าจำนวนที่มากพอที่คิดแบบเดียวกับเราแล้วก็เลือกเรา ในขณะที่ในตลาดเนี่ยไม่ได้มีการคอนวินเรื่องนี้นะครับเราก็จะเป็นรายแรกๆที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง แล้วมันก็เลยเป็นจุดยืนของเราพอมาวันนี้เนี่ยเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องที่ตื่นตัวกันในประเทศไทยมากแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือจุดยืนข้อนี้แหละซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดจากวิสัยทัศน์ขององค์กร ที่ รักษามาได้แล้วก็มีจุดยืนมาได้ตลอดนะครับ คือผมว่าผู้ประกอบการที่เข้ามาในธุรกิจเนี่ยคิดในแง่ของผลตอบแทนหรือผลกำไรเหมือนกันว่าทำธุรกิจเนี่ยมันมีผลตอบแทนดีหรือมีกำไรเยอะ เคยเห็นในเว็บบอร์ดบางเว็บบอร์ดบอกธุรกิจรับสร้างบ้านกำไร 3-40% 50% ซึ่งจะบอกว่าเรื่องจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยถ้าเข้าใจ concept ของมันก่อนก็คือ มันเป็นธุรกิจน้ำซึมบ่อทรายหมายความว่ากำไรไม่ได้มากแต่ต้องใช้เวลาในการสะสม นะครับสะสมผลงานแล้วก็สะสมกำไร นั้นความเข้าใจที่คิดว่าธุรกิจรับสร้างบ้านกำไร 3-40% เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หมายถึงการสร้างบ้านไม่ได้หมายถึงต้นทุนวัสดุและแรงงานมันมีการจัดการนะครับมีค่าบริหารจัดการมีค่า ควบคุม ค่าออกแบบ นั้นมันจะต้องใช้ความรับผิดชอบแล้วก็ใช้บุคลากรที่มี ความรู้ความสามารถเยอะ นั้นก่อนจะเข้ามาเนี่ยต้องเข้าใจ concept ของ ธุรกิจก่อนนะ ไม่ใช่เข้ามาทำธุรกิจนี้แล้วคิดว่ามันจะรวยในทันทีอันที่สองก็คือ ธุรกิจสร้างบ้านเป็นธุรกิจบริการ เป็นธุรกิจที่ตอบสนองอารมณ์ ความรู้สึก ลูกค้าที่เป็นคนจ่ายเงินเนี่ยเข้าใจก่อนว่าเขาเก็บเงินมาเพื่อ สร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันมูลค่าสูงมากนั้น ความรู้สึกของลูกค้าเนี่ยก็ต้องการอะไรที่ ดีที่สุด สวยที่สุดนั้นมันเป็นเรื่องของ การตอบสนองอารมณ์ บางเรื่องอาจจะไม่ใช่เหตุผล แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกไม่ใช่บางเรื่องหลายๆเรื่องนะครับเรื่องความมั่นคงแข็งแรงเป็นเรื่องของเหตุผลที่ต้องมีอยู่ในฝ่ายที่ผู้ประกอบการจะต้องรับผิดชอบ หรือมีความรับผิดชอบในวิชาชีพ ส่วนในเรื่องของความสวยงามเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้า ลูกค้าอาจจะบอกว่าสวย แต่เราอาจจะบอกว่าไม่สวยนั้นจะต้องทำความเข้าใจกับลูกค้า ประการที่ 3 ก็คือ ธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยมันจะต้องมีการออกแบบระบบการจัดการที่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะใช้คนคนเดียวรอบรู้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องแยกส่วน ในระบบการสร้างบ้านเนี่ย ที่เวลาผู้บริโภคใช้บริการกับผู้รับเหมารายย่อยแล้วผิดหวัง มันก็มาจากเขาเป็น one man show เป็นเซลล์ขายลูกค้า เป็นพนักงาน จัดซื้อวัสดุ เป็นโฟร์แมนควบคุมงาน แล้วเขาก็ต้องเป็นนักบัญชีในตัวในการที่จะ manage งบประมาณ manage ต้นทุน ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก และนอกจากนี้เขายังต้องเป็นผู้ออกแบบ ทางสถาปัตย์และวิศวกรรม ถ้าเจอแบบนี้เนี่ย ยังไงก็ไม่มีทางทำได้ดีนั้นมันก็เลยเกิดความผิดหวัง หรือไม่เป็นไปตามคาดหวังของลูกค้านะครับ นั้นระบบการจัดการที่ดีจะต้องถูกออกแบบตั้งแต่ต้นนั้นการจะเริ่มเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า มันจะต้องมีวิชาชีพที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง เรามีความถนัดด้านไหน เราจะต้องจ้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญหรือมีความรอบรู้ในสาขาใดบ้าง แล้วก็ออกแบบรูปแบบการจัดการให้มันสามารถประสานงานกันได้ สุดท้ายก็คือมันต้องมีใจรักในธุรกิจ อย่างที่บอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจบริการ ก็ไม่ต่างอะไรกับร้านอาหาร ซึ่งความต้องการของผู้บริโภคก็มีความหลากหลาย สิ่งที่เราคิดว่าดีหรือสวยก็อาจจะอีกมุมมองหนึ่งของลูกค้าหรือผู้บริโภคก็อาจจะคนละมุมมองกับเรา คนอย่างร้านอาหารคนหนึ่งเข้ามาบอกอร่อยมาก อีกคนบอกว่าเฉยๆ อีกคนบอกว่าไม่อร่อยเลยนั้นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า ลูกค้าของเราเป็นใคร เราจะออกแบบยังไง และกลุ่มเป้าหมายเรานั้นเนี่ยเราเลือกแล้วหรือยังว่ากลุ่มเป้าหมายเราคือใคร มีความต้องการยังไงตรงกับเราหรือเปล่า ทั้งหมดที่ผู้บริโภคจะสร้างบ้านอ่ะคงไม่ใช่ลูกค้าของเราทั้งหมดนะ เราก็ต้องเลือกที่เราถนัดและเราเชี่ยวชาญเพื่อจะตอบสนองได้ตรงตามความต้องการ แล้วก็ตรงกับ product ของเรา นั้นการจะเข้ามาธุรกิจรับสร้างบ้านสำหรับรายใหม่ก็ ต้องไตร่ตรองให้รอบคอบ แล้วก็ลืมความเชื่อที่ว่า ธุรกิจนี้กำไรมาก รวยเร็วลืมไปได้เลยมันไม่จริง อย่าง PD House เนี่ยก็ใช้เวลามาตอนนี้ก็30กว่าปีแล้วนะครับ กว่าที่เราจะมาถึงจุดที่เป็นที่ยอมรับของผู้อยู่ในแวดวงหรือว่าลูกค้าที่มาใช้บริการ ก็ต้องสะสมผลงานสะสมผลประกอบการหรือกำไรเพื่อขยายธุรกิจต่อ แต่ในระยะยาวเนี่ย ถ้าเราสามารถบริหารจัดการทีมงานและระบบงานได้ดี เราก็จะเป็นธุรกิจที่อยู่ได้ยั่งยืนแล้วก็ส่งต่อให้กับ ผู้บริหารรุ่นใหม่เข้ามาดำเนินการต่อได้
เราจะบอกว่าเราเป็นผู้นำเทคโนโลยีได้ไหมทุกวัน
อย่าเลย <laughs>
วันนี้เราถ้าเราถือว่าเราเป็นผู้นำของธุรกิจรับสร้างบ้านไหมณวันนี้อันนี้ถามนอกเรื่อง ณวันนี้เรามองว่าเราเป็นผู้นำธุรกิจรับสร้างบ้าน
ด้านไหนอ่ะ
มันหลายๆด้านทั้งในเรื่องของครองใจผู้บริโภคโดยส่วนหนึ่งเรื่องของคุณภาพโดยส่วนหนึ่งเรื่องของการใช้วัสดุอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเรามองว่าเราเป็นผู้นำหรือยังหลายๆคนก็บอกว่าเราเป็นบริษัทชั้นนำบริษัทชั้นนำคำว่าชั้นนำของเขามันหมายถึงอะไร แต่ในขณะที่เราบอกให้เราเป็นบริษัทชั้นนำหรือยังเรายังไม่รู้เลย เราจะรู้ไหมว่าเราคือชั้นนำเมื่อไหร่
บริษัทชั้นนำ บริษัทชั้นนำ
นิยามของคำ
มันหมายถึงอะไร
การที่เป็นบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำเนี่ยหลายๆคนบอกเฮ้ยฉันเป็นบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำเนี่ย
ทุกคนเคลมว่าเขา
ก็มองในแง่ของผู้ประกอบการด้วยกันก็มองว่าการที่เป็นบริษัทชั้นนำก็แปลว่า บริษัทนั้นเนี่ยเขามี อะไรที่ มากกว่า 1 2เป็นมาก่อน หรือทำมาก่อน2ในแง่ของผู้บริโภคก็คือ มีคนใช้บริการหรือผู้บริโภคให้การยอมรับ มากกว่าอะไรอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ณวันนี้เรา PD House เองชั้นนำอย่าง
<laughs> เคลมตัวเองด้วย
เราอยู่ใน